นี่คือคู่ไฮไลท์เลยครับที่แฟนมวยเนี่ยรอชมรอติดตามเป็นอย่างมากนะครับอยู่กับพี่หลองปลาร้าแซ่บเวอร์สวัสดีครับเที่ยวนี้อย่างกับซื่อสัตย์พี่
ครับสวัสดีครับ ครับผม
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอน
ใช่ครับ
ขึ้นป้ายรอบสามพี่เขาใหญ่มากกล้ามเนื้ออะไรเขาดีมาก
ครับเขาเป็นคนที่มีกล้ามซ้อมไม่ซ้อมเขาก็มีกล้ามก็เหมือนโชคดีคนมีกล้ามโชคดียังโชคดีไม่ซ้อมโชคดีก็มีกล้ามคนเรามันกล้ามเนื้อมันแตกต่างกันครับ
นะครับพี่ไม่ใช่ประเภทซิกแพคแต่ว่า
ครับ
ข้างนอกอาจจะดูแบบนี้แต่ข้างในแข็งแกร่ง
ครับเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าคนดูถูกก็เยอะครับบางคนก็บอกว่าผมจะโดนนอกบ้างอะไรบ้าง
เออ
บางทีมันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมาอีกครับ
แสดงว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ซ้อมหนักเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับซ้อมให้ร่างกายก่อนเพราะว่าหยุดไปนาน สามสี่ เดือนครับผมช่วงแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่เก้าตีไปเดือนมกราหยุด
ครับ
ยาวเลย
อืม
สี่ห้าเดือนไม่ได้ชกครับ
เรื่องการแก้เกมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วคือพี่เก๋าอยู่แล้วแต่เรื่องของสภาพร่างกายระบบหายใจเนี่ยน่าเป็นห่วงตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมว่ามันก็สูสีนะครับช่วงโควิดนี่ก็ต้องหยุดไป สามสี่ เดือนเหมือนกัน
อ่าฮะ
ไม่ว่าซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ก็ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนโต
อ๋อ
บางคนอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมมีแต่เป้าก็เหนื่อยเพราะมันมันหยุดนานมันแทบทุกคนอย่างเราอย่างผมไม่ได้ชก ช่วงหลังผมก็สามเดือนทีหนึ่งสองเดือนทีหนึ่งสี่เดือนทีหนึ่งเพราะช่วงหลังก็เจ็บบางทีก็ไม่ได้ต่อย
เมื่อกี้ได้ซ้อมได้เคี่ยวๆแล้วดูระบบการหายใจเป็นยังไงบ้าง
มาช่วงหลังเตะเป้าวันละแปดเก้ายกที่นี่ครับ
แปดเก้ายก
ก็เหมือนที่เห็นไหมล่ะครับก็เตะเป้าแปดยกเก้ายกทุกวัน
อ๋อ
มันก็ตอนแรกก็จะเป็นลม จะเป็นลมเลย
อ๋อ
ผมไม่ไหวครับมาช่วงหลังก็เริ่มเริ่มชินก็เหลือเวลาอีกสิบห้าวันก็ซ้อมอีกสิบสามวันสิบสองวันเต็มที่ครับก็ถือว่าโอเคแน่
เนี่ยซ้อมเสร็จมาให้สัมภาษณ์ก็ดูไม่โหยนะ
ครับไม่หวนไม่หวน
ก็ดูยังสดชื่นอยู่
ครับ ก็ตอนแรกหกสิบสี่กิโลหกสิบสามกิโลหายใจได้ไม่ออกผมอ้วนครับกินแล้วกินแล้วนอนห้ามวิ่งห้ามออกจากบ้านบ้างก็กินแล้วนอนกินแล้วนอนมันก็เป็นแบบนี้เข้าที่เข้าทางครับก็สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ
อือฮะ นะครับ
ส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทแล้วก็ วินาทีทองของเราแล้วไม่ประมาทเขาว่าเขาก็เป็นมวยที่อาวุธหนัก ต้นเขาหนักอยู่แต่ปลายๆบางทีเขาก็มีจุดบอดเหมือนกันหลายอย่างอย่างเราบางคนก็ว่าเราแก่บางคนก็ว่าเราจะหมดแต่ผมเชื่อว่าการซ้อมการบำรุงที่นี่ต่อยมวยผมก็อยู่ที่นี่ผมก็เชื่อว่าถ้าไม่ดีจริงลูกพี่ก็ไม่ออกครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็เวลาเหนื่อยๆนึกถึงอัดฉีดไว้ครับ
อัดฉีดเยอะไหมไฟนี้พี่
ลูกพี่ก็ต้องมีละแสนสองแสนครับ แล้วก็บริษัท เอล เอ็ม ฮินิตก็ให้มาอีกสามหมื่นกลุ่มสุดใจห้าหมื่นก็แปดหมื่นแล้วเสียบุญธรรมสวรรค์สร้างมันจาก็ต้องมีห้าหมื่นโอเคแล้ว
อืม ไม่ดีเสียแขกไม่ปล่อยขึ้นอยู่แล้ว
แล้วผมเชื่อว่าโควิดช่วงโควิดอะไรมันก็เป็นไปได้หมดอยู่ดีก็ช็อตไปเลยอะไรอะไรมันก็เป็นไปได้หมดหนักใจอยู่แล้ว
อ่า อืม
มันก็เหมือนเล่นเชิงกันเลยเสียงเสียเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันไม่มันเหมือนตอนคนเยอะๆอย่างเราเป็นรองมันก็หึมหึมหึมมาแต่ก็ดีอย่างหนึ่งขอให้มันได้ชก
เนาะ ครับ เนาะพี่เนาะ เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาก็มีจุดบอดหลายจุด
ครับ
หลักๆมีอะไรบ้าง
ผมเห็นเขาชกนี่ผมก็เห็นเขาแพ้ซ้ายนะแต่กับมวยซ้ายผมก็เห็นรับซ้ายตลอด
เขาไม่ชอบมวยซ้ายแพ้ทางมวยซ้ายว่างั้นเถอะ
ครับครับ ครับครับผมก็เห็นนะบางทีเขาอาจจะว่าจะแก้แต่ผมเพราะเราถ้าแพ้ซ้ายมันก็แพ้อยู่เหมือนเดิม
แพ้ด้วยธรรมชาติ
ครับเพราะว่าบางคนนะบางคน
อือฮะ
อย่างผมบางคนเขาว่าแก่แล้วโดนหมัดไม่ได้อย่างโน้นนี้ผมก็เชื่อว่าผมก็ลงนวมให้เยอะๆแล้วก็ตั้งสติ
แล้วก็อย่าไปโดนมันหมัดอ่ะ
ครับกัดฟันยางแน่นๆแล้วก็ตั้งสตินึกถึงเงินอัดฉีดไว้ครับค่าเข็มขัดก็ต้องมีละแสนเจ็ดแสนแปดผู้ชนะก่อนชกค่าตัวก็ต้องมีถึงสองแสนห้า สองแสนห้าลูกพี่อัดฉีดก็ต้องมีขั้นต่ำแสนอยู่แล้วสจโต้งก็ต้องมีสจต้อยโต้งก็ต้องมีครับแล้วก็เสียบุญธรรมกลุ่มสุดใจ แล้วก็บริษัทเอลเอ็มฮิตก็มีแล้วก็
ห้าห้าห้าแสนมีไหมไฟนี้
อาจจะมีครับแน่นอน
ไฟนี้ถ้าชนะป้องกันแชมป์ได้เนี่ยป้องกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยร้อยสิบแปดปอนด์
อย่างน้อยห้าแสนมีแน่
ช่วงโควิดนะครับผมก็อยากบอกแฟนครับว่าอะไรมันก็เป็นไปได้หมดส่วนผมวันฉลองก็จะทำหน้าที่ดีที่สุด
เหมือนเวลาพี่ให้บอลแปดคู่ก็ผิดแค่แปดคู่ได้
ผิดแม่งแปดคู่หมดนะ บางทีสี่คู่นี่ผิดหมดทักมาแล้วเป็นร้อยข้อความมาในบอลใหญ่ๆร้อยข้อความมายิง
ร้อยข้อความเลยพี่
ตึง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 ต้องปิดการแจ้งเตือนไว้ค่อยลงเฟซทีหลังว่าเออวันนี้ชอบแมนยูนะ
แล้วไปสวนเอา
แล้วก็มึงก็ไปสวนเอากันไปก็ได้
ฝากอะไรถึงซื่อสัตย์หน่อยครับพี่
ก็น้องซื่อสัตย์เป็นคนดีนะ
ครับ
ตัวเขาไม่เท่าไหร่แต่มันจะมีพวกเกียน พวกอย่างโน้นพวกนี้มาทำให้ยุแย่ให้ด่าลงมาแรงๆอย่างอย่างผมพูดมากนี่ก็หาว่าผมขี้คุย
ยุแยงตะแคงรั่ว นะ
ผมผมถามหน่อยคนขี้คุยไม่เป็นแชมป์ถึงแปดเส้นเก้าเส้น
แล้วไฟนี้ตั้งใจมากอย่างที่เรียนไปว่าอย่างต่ำๆมีห้าแสนถ้าชนะเพราะตอนนี้กำลังเก็บเงินเก็บทองเห็นโพสต์เฟซบุ๊กว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง
ครับ มีแน่นอนสี่ห้าแสน เก็บ ครับอยาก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 เก็บหน่อยเพราะว่าหมดลงทุนไปเยอะมากอยู่กรุงเทพแหละครับเพราะว่าชอบอยู่กรุงเทพบางทีก็เป็นท่ารับใช้ลูกพี่แหละครับ
สบาย อ่าฮะ
ครับ
อีกกี่ปีได้พี่ชกมวย
ก็ลูกพี่ก็ ผมผมชอบอย่างหนึ่งนะผมเหนื่อยๆมาสองสามวันลูกพี่ก็จะส่งไลน์ไปหาผมนี่ลูกพี่ก็จะบอกทำร่างกายดีๆแล้วเราจะไปได้อีกสองสามปีก็ยังได้มันทำให้เราแบบ
มีกำลังใจ
ครับมีกำลังใจขึ้นมาจากคนที่ลูกพี่เราเนี่ยแล้วอย่างแฟนคลับอย่างนี้ก็สู้ๆนะอะไรอย่างนี้แล้วก็แฟนผมส่วนแฟนผมก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมทางพ่อทางอะไรก็สู้ไปแล้วครับกว่าจะมาถึงวันฉลองทุกวันนี้บางคนบอกว่าอายุสามสิบกว่าแต่ผมยังเป็นมวยแถวหน้า
ใช่
ยังเป็นมวยแถวหน้ายังสามารถบ้าบินบ้าอะไรได้ก็ยังมีคนอยากจัดผมมีเยอะก็สู้ไปก่อนก็ฝากแฟนคลับครับผมผมก็จะทำหน้าที่คำว่าวันฉลองครับจะไม่ทำให้เสียชื่อคำว่าวันฉลองครับสู้สู้ตายเอาสู้ตายสู้เอาเพื่อชัยชนะกลับบ้านให้แฟนคลับให้มีความสุขครับผมสู้ตายสู้ไม่ได้กัดหูเลยเฮา
ใช่ เออ
แล้วก็
<laughs> สู้ไม่ได้กัดหูเลยพี่
ครับแล้วก็ซื่อสัตย์ก็ยอมให้พี่รองไงนะไฟนี้ ครับผม
จะเป็นจงอางหวงไข่หรือเปล่านะครับหนึ่งร้อยสิบแปด เจ็ดสีครับน่าติดตามเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับพี่